ถนอมอาหารไว้กินนานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามมาค่ะว่าเราทำแบบไหนวิธีต้มของยายสนนะคะเนาะ อันนี้เห็ดจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราไปทำการต้มกันค่ะ จะเก็บอาหารไว้กินนาน เดี๋ยวเราจะไปทำการถนอมอาหารไว้กินนานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามมาค่ะว่าเราทำแบบไหนวิธีต้มของยายสนนะคะเนาะ อันนี้คือต้นเปรี้ยวรับปับปรีภาษาฟินิชนะคะเด้อเอาก้านของเขาก้านของเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะ ถ้าเรา ไม่ใส่น้ำส้มสายชูก็ใส่นี่แหละค่ะต้นเปรี้ยวลงไป หรือว่ามะขามเปียกมะขามเปียกมันแพงเนาะค่ะเนาะมีน้ำส้มสายชูก็ใส่น้ำส้มสายชู ถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูก็อันนี้แหละค่ะเอาต้นเปรี้ยวนี่แหละค่ะ ไปต้มปนกับเห็ดค่ะ เห็ดของเขาก็จะไม่มีเมือกมียางนั่นเองค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ ต้มเลยค่ะ น้ำเดือดๆแต่อย่าใส่น้ำเยอะด้วยจ้ะเด้อ ทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็ออกมานั่นเองค่ะ อันนี้แหละค่ะวิธีต้มเห็ดของยายสน เห็ดงามๆเลยจ้า มีแต่ดอกจุ้มๆ ครัวจะรกหน่อยเด้อค่ะเด้อ คุณตาก็ตัดหญ้าอยู่นอกบ้าน ผลไม้ละมือไม่เคยได้หยุดเลยค่ะ พอหิมะละลายงานก็เข้าเราเลย เสียงคุณตาตัดหญ้าดังมา
นี่แหละค่ะชีวิตของสองตายายพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ไปเก็บเบอร์รี่เราก็เจอเห็ดเราก็เก็บเห็ดมาด้วย อันนี้เราก็จะลวกจะต้ม ถนอมอาหารไว้กินนานนั่นเองค่ะ อันนี้เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ
เห็นไหมคะ
เราปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งให้เดือดซะก่อนนะคะแบบนี้แหละค่ะ
ขาว ใสเลยจ้ะ
พอเทน้ำส้มสายชูลงไป
อันนี้ยังไม่ทันได้ล้างเลยค่ะเด้อเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปจ้ะ
เห็นไหมคะเห็ดเขาจะสีสวยมาก
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเราล้างอีกทีนึง
ทำไมถึงใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เพราะว่ายายสนจะใส่เพื่อขจัดเมือกนั่นเองค่ะ
มาเลือกปตมหัดให้กับชิเต็นหู้เด่นละ
สำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าชอบกินแบบเป็นยางเป็น
มาไล่ตาเอติกะตะมา
นั่นก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ น้ำมันข้นๆนะ แต่สำหรับยายสนจะเอาน้ำส้มสายชูใส่ ไม่ให้เขาเป็นยางนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ไปล้าง เดี๋ยวน็อกน้ำเย็นค่ะ ล้างหลายๆน้ำ วิธีการต้มเห็ดของยายสนค่ะ ยายสนจะไม่ล้างก่อนต้มหรือว่าล้างก่อนลวกค่ะ ยายสนจะเอามาลวกแบบนี้ละค่ะ เอาแค่พอลวกๆเนาะค่ะเนาะ พอน้ำมันเดือดเห็นเมื่อกี้ เราก็เทน้ำต้มสายชูใส่ลงไป แล้วเขาก็จะขาวสะอาดมากค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราล้างสีสันของเขาก็จะออกมา ดูแตกต่างเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ล้างค่ะ ถ้าเวลาเราล้างในตอนที่ว่ายังไม่ได้ลวกเนาะค่ะเนาะ สดๆนะคะ เห็ดเขาจะผุจะก่อนจะหลุดออกมานั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ท่อน้ำอุดตันนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ยายสนทำแบบนี้มันจะง่ายสำหรับเรามากที่สุดค่ะ เราก็มาล้าง สองน้ำสามน้ำก็ว่ากันไป นอกน้ำเย็นไปในตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นี่แหละค่ะ ก็ล้างให้สะอาดน้ำสุดท้ายก็ที่กรองตะแกรงเอามากรองเอาน้ำออกค่ะ ผงเผิงเศษดินเศษทรายก็ร่วงไปหมด อันนี้เราก็มาต่อที่คุณตาค่ะ พวกเราไปป่ามาค่ะ ยังไม่ทันได้เลือกเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ยายสนขอคุณตาทำเห็ดก่อน เพราะว่าเห็ดถ้าเก็บมาเนาะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเลย หรือว่าตัดมาลวกเลย เห็ดเขาจะฝ่อนั่นเองค่ะ ก็เลยขออนุญาตคุณตามาต้มเห็ดก่อน ก่อนที่จะไปเลือกบลูเบอร์รี่กันนะคะ ช่วงนี้เรารีบร้อนมากค่ะ คุณตาก็ดูอากาศก่อน กลัวฝนจะตกนั่นเองค่ะ ก็ต้องรีบตัดหญ้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเลือกบลูเบอร์รี่ เราเลือกบลูเบอร์รี่กันก็นู้นล่ะค่ะ กว่าจะเสร็จบางทีก็สองทุ่ม สามทุ่มก็มี นั่นแหละค่ะ ยายสนจึงบอกว่า ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วย บางคลิปบางวิดีโอเราก็รีบร้อนจนเกินไป อย่างกันนี้แหละค่ะ เพราะว่าจะไม่มีเวลานั่นเองค่ะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะได้คลิปมาฝากพี่ๆน้องๆ อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับหม้อนี้ก็เป็นหม้อที่สองค่ะ อันนี้แหละค่ะ การถนอมอาหารไว้กินนาน พวกเราก็จะทำกันแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะก็ตกแล้วค่ะ เราก็จะไม่มีเห็ดมีผักมีอะไรให้เราเก็บมากินได้นั่นเองค่ะ เราก็ต้องจัดเก็บไว้กินแบบนี้ค่ะ ซื้อเขาก็แพงเนาะค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ บ๊ายบาย